อนทอง คุณแม่เบียร์คุณพ่อเคน คุณย่า โอ้ยทำไม่ทันเลยนะครับ โมทนาบุญครับวันนี้มาร่วมบุญกับเข็มทิศชีวิต พระธาตุ เปิดใหม่วันนี้ครับ 21 มิถุนา โอ้ อร่อยครับ กินเม็ดขนุนกินแล้วจะได้ขนุนหนุนนำ บุญพานุบุญนำพามาเจอกันที่ นะฮะเข็มทิศชีวิตของเรา อาจารย์อ้อย <laughs> เชิญครับเชิญครับ มีไส้อะไรบ้างคุณเคนวันนี้
เป็นเผือกมะพร้าวอ่อนกับมันม่วงครับ
โอ้เผือกมะพร้าวอ่อนกับมันม่วงโอ้ ช้อนทองครับช้อนทอง แล้วเย็นนี้ไปส่งเป็นรสอะไรครับ
โอ้ร้านนี้อร่อยสุดแล้ว
ว้าวสุดยอด
แล้วเจ้าของเขาบอกว่านี่เจ้าของป่ะเอ่ย
ใช่ครับ